ครับ เดินไปครับ ขึ้นเฮียอะไรเนี่ย อุ้ยขอโทษครับ ที่ใช้ภาษาไม่สุภาพนะครับ หัวแล้ว ยิงยิงยิง ไม่มีเป้าต้องเล็งเองด้วยนะครับ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน เออ อ่ะ slow motion ด้วย อะไร sniper level 1งง โอ้ทำไมมันกระจอกงี้เนี่ยฮะ เอาไอ้นี่แมงกากาเกินมาอยู่คนเดียวอีก อุ้ยประตูเปิดหนีก่อน ทำไมมันเฮ้ย โอ้ยเอาหัวขาด เอาน้อยหน่าไปกิน เอ้า ปลาเสียพี่เลยระเบิดโลทำไมวะเนี่ย ยิงอะไรวะ ขอน้อยหน่าไปอีก อีกนี่ไหมเจ้าเฮ้ย ไอ้อ้วนมีเยอะจัง ยิงไม้กันเลยเนี่ย เฮ้ยเอาน้อยหนาไปอีกลุง เอาโห เอาไอ้ห่านี่เอา เพื่อนกูเอาเฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาโหอึดชิบหายเลยเอา เป็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอา เฮ้ย เพื่อนกูตายไปคนนึงแล้ว ลูกหมด ยังมีอีกเอาเฮ้ยยิงลูกหมดอะมีด เออ เออ โดนแล้ววะโอ้ย เอา ตาย โอ้ มองหน้ากูอีกเอา ชิบหาย เว้ย